ครับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมนายแพทย์บัญญัติเจตนจันทร์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดระยองพรรคประชาธิปัตย์ กับผมขออภิปรายรายงานผลการดำเนินการตามมาตรา 10 แห่งพรบเงินกู้เยียวยาโรคโควิด ของรัฐบาลประจำปีงบประมาณ 2563 ท่านประธานที่เคารพครับ ประสิทธิภาพในการเบิกจ่ายงบประมาณเงินกู้เที่ยวนี้นะครับเมื่อเทียบกับพรบงบประมาณรายจ่ายเนี่ยนะครับพรบงบประมาณรายจ่ายตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2563 จนถึงเดือนกันยา 2563 ก็ประมาณ 3.2 ล้านล้านบาทเบิกจ่ายไป 92% แต่พรบเงินกู้เนี่ยครับเพียงแค่ 1.0 ล้านล้านบาทเบิกจ่ายไปเพียง 29.81% เมื่อมาเทียบกับจำนวนเงินที่ต่างกัน 3 เท่าแล้วก็ประสิทธิภาพนั้นแตกต่างกันนะครับ3คูณ3ก็เกือบ10 เท่านะครับเพราะฉะนั้นผมก็ขอวิเคราะห์ว่าปัจจุบันเนี่ยพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนจากโควิดในระลอกแรกจนกระทั่งมาเป็นโควิดระบาดในระลอกใหม่ นะครับการที่โควิดระบาดระลอกแรกตอนนั้นในกระเป๋ายังพอมีตังค์บ้าง แต่การระบาดในระลอกใหม่นะครับยกตัวอย่างที่จังหวัดระยองบ้านผมนะครับเงินในกระเป๋ามันไม่มีแล้วแล้วก็ สถานการณ์มันก็ซึมยาวมาทำท่าจะฟื้นมาก็เจอการระบาดในระลอกใหม่ผมอยากจะเรียนความทุกข์ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนไม่เพียงแต่ที่ระยองนะครับผมเชื่อว่าภาคตะวันออกและทั่วประเทศกระทบไปจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดระลอกใหม่ทั้งสิ้น เงินที่เหลืออยู่อีก1 ล้านล้านใช้จ่ายไปประมาณ 300,000 ล้านบาทเนี่ยนะครับอีก7 ล้านล้านบาทเนี่ยถ้าใช้จ่ายในอัตราที่ประสิทธิภาพการเบิกจ่ายที่ต่ำขนาดนี้เนี่ยครับผมไม่ค่อยมั่นใจว่าคนที่เดือดร้อนจะได้รับการช่วยเหลือและธุรกิจที่เดือดร้อนจะได้รับการช่วยเหลือผมอยากที่จะให้โอนงบประมาณในส่วนนี้นะฮะไปเป็นการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมซึ่งจะมีกระบวนการผ่านคณะกรรมาธิการงบประมาณแล้วก็ออกมาเป็นพรบหน่วยงานต่างๆจะมีความกล้าในการใช้จ่ายเงินเพราะว่าแผนการใช้จ่ายเงินจะเป็นกฎหมายที่มีความคุ้มครองผู้ใช้จ่ายเงินและก็ประสิทธิภาพในการใช้ในการเบิกจ่ายจะสูงมากนะครับผมขอวิเคราะห์ในส่วนนี้เพื่อฝากท่านประธานถึง คณะหน่วยงานที่มาชี้แจงว่า ผมไม่ค่อยมั่นใจว่าจากนี้ต่อไปการเบิกประสิทธิภาพการเบิกจ่ายงบประมาณจะเป็นเช่นนี้ต่อไปหรือไม่ถ้าหากว่าเรากลับมาใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีคิดว่าสภาผู้แทนราษฎรคงจะได้ พิจารณาพรบเงิน รายจ่ายเพิ่มเติมให้ท่านโดยด่วนครับท่านประธานครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับ